เราร้องเพลงฮาเฮ เธอเดอเดอเธอเธอเดอเดอเอ้า เธอเดอเดอเธอเธอเดอเดอเดอเธอเธอเดอเดอเดอเธอเธอเดอเดอเดอเธอ เธอเดอเดอเธอเธอเดอเดอเอ้าเธอมองฉันฉันก็มองเธอ เธอมองฉันฉันก็มองเธอเอ้า ลา ลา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  ลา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 เอ้าลาลา ลา ลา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 เฮ้เฮ้เฮ้ลา ลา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 เฮ้เฮ้เฮ้เราอยู่โรงเรียนเดียวกัน เราอยู่โรงเรียนเดียวกัน ทำเป็นวงกลมใหญ่ครับวงกลมใหญ่ครับวงกลมใหญ่ เอ้าเราอยู่โรงเรียนเดียวกัน เราอยู่โรงเรียนเดียวกันเอาวงกลมใหญ่เลยครับเราอยู่โรงเรียนเดียวกัน เราอยู่โรงเรียนเดียวกันเรามาที่เดียวกัน เอาวงกลมใหญ่เลยครับ เราอยู่โรงเรียนเดียวกันเอาไหนครบหรือยังโอ้โหมาเที่ยวเนี่ยขยายห้องประชุมด้วยครับท่านผอ. รู้สึกว่าห้องประชุม โอเคพร้อมไหม พร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง ไม่ใช่ ปรบมือหนึ่งครั้ง ตบใหม่อีกที ตบดีๆตบให้ดังๆเอ้าจงสรรเสริญว่าฮาเลลูยา ไปเลยเสยฮาเลลูยา ฮาเล ลูยาฮาเลลูยาเอ้าสายหัวเข่า จงสรรเสริญว่าฮาเลลูยา จงสรรเสริญว่าฮาเลลูยาเอ้าชูมือฮาเล ลูยา ฮาเลลูยาเอ้าหัวไหล่ จงสรรเสริญว่าฮาเลลูยาเอ้าจงสรรเสริญว่าฮาเลลูยาชูมือฮาเล ลูยา ฮาเลลูยาเอ้า เราอยู่ที่ชายทะเล เราร้องเพลงฮาเฮ เธอเดอเดอเธอเธอเดอเดอไอ้ว่าเธอเดอเดอเธอเธอเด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 อเธอเธอเดอเดอเดอเธอเธอเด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 อน้องคนนั้นชื่ออะไรนะ ทำดีดี เดี๋ยว เดี๋ยวมีรางวัลให้นะ
ทางโรงเรียนอยากมอบ
โอเค
ไปประกาศให้แม่จะให้ออกในนามมูลนิธิ
เอ้าเธอมองฉันฉันก็มองเธอเอ้าเธอมองฉัน เราร้องเพลงฮาเฮ เธอเดอเดอเธอเธอเดอเอ้า เธอเดอเดอเธอเธอเดอเดอเดอเธอเธอเดอเดอเดอเธอเธอเดอเดอเดอเธอ เธอเดอเดอเธอเธ เอ้าเธอมองฉันฉันก็มองเธอเธอมองฉันฉันก็มองเธอเอ้า ลา ลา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  ลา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 เอ้าลาลา ลา ลาลาลา ลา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 เฮ้เฮ้เฮ้ลา ลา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 เฮ้เฮ้เฮ้เราอยู่โรงเรียนเดียวกัน เราอยู่โรงเรียนเดียวกัน ถ้าเป็นวงกลมใหญ่ครับวงกลมใหญ่ครับวงกลมใหญ่ เอ้าเราอยู่โรงเรียนเดียวกัน เราอยู่โรงเรียนเดียวกันเอาวงกลมใหญ่เลยครับเราอยู่โรงเรียนเดียวกัน เราอยู่โรงเรียนเดียวกันเรามาที่เดียวกัน เอาวงกลมใหญ่เลยครับ เราอยู่โรงเรียนเดียวกันเอาไหนครบหรือยังโอ้โหมาเที่ยวเนี่ยขยายห้องประชุมด้วยครับท่านผอ.รู้สึกว่าห้องประชุม โอเคพร้อมไหม พร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง ไม่ใช่ ปรบมือหนึ่งครั้ง ตบใหม่อีกที ตบดีๆตบให้ดังๆเอ้าจงสรรเสริญว่าฮาเลลูยา ไปเลยเฉยฮาเลลูยา ฮาเล ลูยาฮาเลลูยาเอ้าใส่หัวเข่า จงสรรเสริญว่าฮาเลลูยา จงสรรเสริญว่าฮาเลลูยาเอ้าชูมือฮาเล ลูยา ฮาเลลูยาเอ้าหัวไหล่ จงสรรเสริญว่าฮาเลลูยาเอ้าจงสรรเสริญว่าฮาเลลูยาชูมือฮาเล ลูยา ฮาเลลูยาเอ้า เราอยู่ที่ชายทะเล เราร้องเพลงฮาเฮ เชื่อเดือเดือเชื่อเดือเดือเดือไอ้ว่าเชื่อเดือเดือเชื่อเชื่อเดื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 อเชื่อเชื่อเดือเดือเดือเชื่อเชื่อเดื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 อน้องคนนั้นชื่ออะไรนะ ทำดีดี เดี๋ยวมีรางวัลให้นะ
ทางโรงเรียนอยากมอบ
โอเค
ไปประกาศแบบนี้จะให้ออกในนามมูลนิธิ
เอ้าเธอมองฉันฉันก็มองเธอเอ้าเธอมอง